รวม สิบ ธุรกิจอาหารจานเดียวสร้างอาชีพปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คาดว่าตลาดอาหารจะเฟื่องฟูมาก แต่ใช่ว่าคนที่ลงทุนทุกคนจะประสบความสำเร็จได้ สิ่งสำคัญในการเปิดร้านอาหาร คือต้องรู้จักบริหารจัดการต้นทุนร้าน การบริหารวัตถุดิบ รู้จักการคำนวณต้นทุนต่อจาน เพื่อกำหนดราคาขายที่ถูกต้อง โดยเฉพาะบรรดาร้านอาหารจานเดียวที่มีความต้องการของลูกค้ามากแต่หลายร้านก็ดูเหมือนจะขายดี แต่บางทีกลับไม่มีกำไร ด้วยเพราะการบริหารจัดการในด้านต่างๆ ที่กล่าวมาไม่ดีพอ โดยเหตุนี้เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter จึงขอแนะนำ สิบ แฟรนไชส์ธุรกิจอาหารจานเดียว ที่นอกจากมีอุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน สอนสูตรเมนูต่างๆ แฟรนไชส์เหล่านี้พร้อมเป็นที่ปรึกษา และสอนเทคนิคการเปิดร้านให้อย่างมืออาชีพ เพื่อจะสร้างเป็นธุรกิจสุดปังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ หนึ่ง ธงชัยผัดไทย ธงชัยผัดไทยตั้งเป้าว่าต้องการเป็นแฟรนไชส์สร้างอาชีพให้กับคนไทย โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาหลายคนต้องตกงาน ว่างงาน หลายคนอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง การลงทุนกับแฟรนไชส์ธงชัยผัดไทยจะตอบโจทย์ในทุกสิ่งที่ต้องการ นี่คือการลงทุนที่ฟรีค่าแฟรนไชส์ ฟรีค่าธรรมเนียม ไม่มีส่วนแบ่งรายได้ ไม่เก็บค่าการตลาดแถมยังให้คำปรึกษาการลงทุนได้ฟรี และมีเมนูน่าสนใจรวมอีกกว่า ยี่สิบ รายการ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกระเพรา ข้าวผัดต่างๆ เป็นต้น สามารถเลือกลงทุนแบบรถเข็นคีออส ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือหากมีรถเข็นและอุปกรณ์อยู่แล้ว สามารถฝึกอบรมสอนการทำเมนูต่างๆ ได้แบบตัวต่อตัว เรียนจนกว่าจะทำเป็น ให้ออกไปเปิดร้านค้าได้อย่างมืออาชีพ สามารถสร้างรายได้วันละ หนึ่งพัน ไปจนถึง สองพัน บาท หรือถ้าใครมีทุนไม่มากพอ แต่อยากมีอาชีพก็สามารถเข้ามาพูดคุยหาทางออกร่วมกันได้ สำหรับต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใครวางแผนอยากเริ่มต้นปีด้วยธุรกิจสุดปัง แฟรนไชส์ธงชัยผัดไทยช่วยคุณได้แน่นอน สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง เตี๋ยวเรือต่อชาม ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน ก๋วยเตี๋ยวก็ยังขายง่ายขายดีและน่าสนใจ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็เช่นกัน หากใครอยากสร้างธุรกิจเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแบบมืออาชีพ ไม่อยากลองผิดลองถูก แนะนำแฟรนไชส์เตี๋ยวเรือต่อชาม ที่เน้นในเรื่องมาตรฐานความอร่อย ชูจุดเด่นในเรื่องของน้ำซุปและน้ำปรุงสำเร็จรูป นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูน่าสนใจ เช่น เกาเหลาบก บะหมี่บก หมูมะนาว ลูกชิ้นปิ้ง พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเป็นต้นค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยจะได้รับอุปกรณ์มาตรฐานในการเปิดร้าน ยี่สิบเจ็ด รายการ พร้อมวัตถุดิบมูลค่ากว่า ห้าพัน บาท และมีการอบรมก่อนเปิดร้าน สอนเทคนิคสำคัญต่างๆ ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ถือเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่หากเลือกลงทุนมีแต่ความคุ้มค่า การันตีคุณภาพจากสาขาทั่วประเทศกว่า แปดสิบเก้า แห่ง สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ หก เก้า แปด เก้า แปด และ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า ห้า สาม นาเนียสเต็ก สเต็กกลายเป็นอาหารจานเดียวสุดฮิตที่หากินได้ทั่วไป แต่การจะลงทุนให้ได้กำไรจำเป็นต้องเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์ที่มีประสบการณ์ โดยนาเนียสเต็กชูจุดเด่นคือไม่มีค่าแฟรนไชส์คิดแค่ค่าใช้จ่ายตามการซื้อจริง อุปกรณ์อะไรมีแล้วสามารถนำมาใช้ได้ ซื้อเฉพาะที่ไม่มี พร้อมทั้งสอนฟรีทุกเมนูที่ขาย นอกจากวัสดุอุปกรณ์ที่พร้อมจำหน่ายแล้ว ยังมีวัตถุดิบในการทำสเต็กที่ทำให้คนลงทุนง่ายต่อการซื้อ ไม่จำเป็นต้องวิ่งหาวัตถุดิบเองให้ยุ่งยาก ใช้งบในการลงทุนเบื้องต้นประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งแสน บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของร้านและสไตล์ของร้านที่เราต้องการนอกจากนี้ผู้สนใจลงทุนกับนาเนียสเต็กยังจะได้รับวัตถุดิบชุดเริ่มต้นมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ที่สามารถนำไปทำสินค้าขายได้กว่า สามหมื่น บาท นับเป็นการลงทุนเริ่มต้นปีที่น่าสนใจ และสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจสุดปังกำไรดีได้ไม่ยาก สนใจลงทุนโทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก และ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สอง หก เจ็ด ห้า ห้า สี่ กุ้งอบวุ้นเส้นเศรษฐีเห็ดหอม อาหารที่จะขายง่ายขายดีต้องมีเสน่ห์ในตัวเอง ซึ่งเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นเชื่อว่าทุกคนรู้จักดี และหากมีโอกาสต้องอยากลองกินสักครั้ง และคงจะดีกว่าหากเราสามารถนำเมนูนี้มาทำเป็นธุรกิจที่รับประกันว่าขายง่ายขายดี ขอแค่ขยันและตั้งใจ รายได้ดีเวอร์ โดยกุ้งอบวุ้นเส้นเศรษฐีเห็ดหอม พร้อมสอนให้ทุกคนสามารถทำกุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยๆขายได้ เพราะมีน้ำซุปสำเร็จรูป และพร้อมสอนเทคนิคการทำจนกว่าจะชำนาญและให้เปิดร้านได้ ถือเป็นเมนูระดับภัตตาคาร ในราคาอาหารตามสั่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพัน บาท มีอุปกรณ์ทุกอย่างครบชุด พร้อมตั้งร้านขายได้เลย ส่วนค่าวัตถุดิบในการขายเบื้องต้นไม่เกิน ห้าพัน บาท จะได้รับน้ำซุป วุ้นเส้น ถุงหิ้วโลโก้ไว้ พร้อมขายประมาณ สอง สัปดาห์ และในการขายแต่ละวันใช้เงินลงทุนหมุนเวียนประมาณ หนึ่งพัน ไปจนถึง สองพัน บาท เป็นอีกแฟรนไชส์ขายง่าย รายได้แต่ละวันดีมากสนใจลงทุนโทร ศูนย์ หก สอง หก ห้า สี่ หก สาม ห้า ห้า และ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง หก สาม เก้า ห้า ห้า โชกุนสเต็ก ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใครที่อยากลงทุนเปิดร้านขายสเต็ก นับว่ามาถูกทาง เพราะยุคนี้คนส่วนใหญ่มองหาเมนูอร่อยในราคาที่ไม่แพง และสะดวกรวดเร็ว ขอแค่เรามีทำเลดีๆในการเปิดร้าน โชกุนสเต็ก พร้อมสนับสนุนให้เราเปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ โดยมีเมนูอร่อยให้เลือกมากมาย เช่น สเต็กเนื้อโคขุน สเต็กหมู และสเต็กไก่เป็นต้นแพ็กเกจการลงทุนก็น่าสนใจ เพราะฟรีค่าแฟรนไชส์ จ่ายแค่ค่าอุปกรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ได้อุปกรณ์เช่น เคาน์เตอร์ เตาย่าง เตาทอด ป้ายติดหน้าร้าน ชุดผ้ากันเปื้อน เมนูสื่อการขาย รวมไปถึงคอร์สฝึกอบรม หรือถ้าผู้ลงทุนมีอุปกรณ์ใดๆอยู่บ้างแล้ว ก็สามารถเลือกซื้อเฉพาะที่จำเป็น จะได้ประหยัดต้นทุนในการเริ่มต้นได้มากขึ้น สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด หก ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ สอง หก เกาเหลาเนื้อธัญรส สำหรับคนที่พอมีทำเลดีๆและอยากเปลี่ยนให้เป็นรายได้สุดปัง ธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวที่ยังฮิตต่อเนื่องนับว่าน่าสนใจ โดยเฉพาะเกาเหลาเนื้อธัญรสที่การันตีในเรื่องของรสชาติและคนรู้จักเป็นอย่างดี มีเมนูน่าสนใจเช่นก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้น มีทั้งเนื้อสด เนื้อเปื่อย เครื่องใน ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ชื่อดังระดับประเทศที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี มีสาขาทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สองหมื่น บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือการอบรมพนักงานให้มีความเชี่ยวชาญในหน้าที่ รวมถึงการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบห้า วัน พร้อมยังช่วยในการประชาสัมพันธ์และการตลาดให้ร้านของผู้ลงทุนเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด แปด สี่ สี่ เก้า ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด รสเด็ดก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบน อีกหนึ่งแฟรนไชส์ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ควรพลาดในการเลือกลงทุน เป็นอาหารจานเดียวที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นกัน คือรสเด็ดก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบน ที่รสเด็ดสมชื่อ มีน้ำซุปสูตรสมุนไพรไทย หอมอร่อยถูกใจลูกค้า และยังมีเมนูอร่อยให้เลือกอีกมากมาย เช่น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำคลุกคลิก ต้มยำทะเล ต้มยำรวมมิตร ต้มยำหมู ลูกชิ้นปิ้ง ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูเป็นต้นรูปแบบการลงทุนก็มีหลากหลาย ราคาเริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ไปจนถึง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามารถเริ่มลงทุนได้ทั้งคนที่มีทุนน้อย แต่อยากมีรายได้ในการทำธุรกิจของตัวเอง โดยแฟรนไชส์พร้อมอบรมวิธีการขาย และจัดส่งผงซุปก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป ลูกชิ้นหมู หมูเส้น และหนังหมูผงพะโล้ไร้มันย่างถ่านปรุงรส ให้ไปประกอบเมนูได้ง่ายๆ ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า ห้าร้อยสามสิบ แห่งสนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด โรงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเฮียอ้วน โรงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเฮียอ้วน ชูจุดเด่นคือน้ำซุปที่แตกต่าง ผสมด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด ราคาขายเริ่มต้นชามละ สี่สิบ บาทเท่านั้น สามารถเลือกลงทุนได้ ราคาแพ็กเกจเพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือรถเข็นขนาดใหญ่ อุปกรณ์พร้อมขาย วัตถุดิบสำหรับการขาย หนึ่ง วัน และสอนวิธีการทำเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอย่างละเอียด อบรมเทคนิคการขาย สิทธิ์ในการสั่งซื้อหัวน้ำซุปสูตรเด็ดในราคาพิเศษโดยหัวน้ำซุปหนึ่งถังใหญ่ ราคา หนึ่งพัน บาท ขายได้เบื้องต้นประมาณ สองร้อย ชาม รายได้ประมาณ เจ็ดพัน ไปจนถึง แปดพัน บาท ขึ้นอยู่กับทำเล มีกำไรเฉลี่ยเบื้องต้น สองพัน ไปจนถึง สามพัน บาท เก้า สเต็กลุงใหญ่ สเต็กลุงใหญ่จุดเด่นคือตัวร้านโดดเด่นจำง่าย ภายใต้คอนเซปต์ สเต็กสไตล์ไทย ราคาคนไทย ด้วยสูตรหมักพริกไทยดำจนเข้าเนื้อ รสชาติถูกใจลูกค้า ผู้ลงทุนแค่นำเนื้อมาย่างตามสูตร โดยไม่จำเป็นต้องมีทักษะหรือประสบการณ์ด้านการทำอาหารมาก่อน ก็สามารถทำสเต็กออกมาได้อร่อยพร้อมเสิร์ฟ ใช้งบในการลงทุน สามหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึง หกหมื่นเก้าพัน บาท มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกตามต้องการ สิ่งที่จะได้รับคืออุปกรณ์และวัตถุดิบตามแต่แพ็กเกจที่เลือก การอบรมพร้อมให้ลงการอบรมพร้อมให้ลงมือปฏิบัติเปิดร้านได้จริง การส่งเสริมการตลาดและพัฒนาเมนูใหม่ๆให้อย่างต่อเนื่อง เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ขายง่ายขายดี และมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมาก สิบ สเต็กเด็กแนว สเต็กเด็กแนว อีกแฟรนไชส์น่าลงทุนใช้งบประมาณไม่สูง แต่ใช้วัตถุดิบคุณภาพดี และมีสูตรลับเฉพาะที่คิดขึ้นเอง โดยมีเมนูให้เลือกกว่า สิบ เมนู อาทิ สเต็กไก่ สเต็กหมู สเต็กปลาทอด สเต็ก pork chop สเต็กคอหมู ทีโบน สเต็กเนื้อ ribeye สเต็กเนื้อโคขุน ซี่โครงหมูบาร์บีคิว และผักโขมอบชีส ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่เมนูละ สี่สิบเก้า บาท รูปแบบการลงทุนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทการลงทุนในธุรกิจอาหารจานเดียว ข้อดีก็คือไม่ยุ่งยากซับซ้อน ทำการตลาดก็ง่าย หาจุดขายในตัวเองได้ไม่ยาก แต่ปัญหาสำคัญคือมีคู่แข่งเยอะ และลูกค้าก็มีตัวเลือกมาก เราจำเป็นต้องมีกลยุทธ์การตลาดที่ดี มีการพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการได้มากที่สุด
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ